กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านจ้า คลิปนี้ก็พาท่านผู้ชมมาชมบ้านลุงหารไม้เก่าเนาะจ้าเนาะ สำหรับบ้านลุงหารไม้เก่าก็ อยู่ในอำเภอเชียงยืน จังหวัดมหาสารคาม อยู่เส้นขอนแก่นเชียงยืนกาฬสินธุ์จ้า หาง่ายๆอยู่เส้นหลัก บ้านหลังนี้ก็สิอยู่ล็อกสามของลุงหารไม้เก่าเนาะจ้าเนาะ อยู่ล็อกที่สามสำหรับท่านผู้ชมท่านใดอยากมาชมก็ มาล็อกที่สามได้เลย ที่บอกว่าอยู่ล็อกใดล็อกใดเพราะว่าบ้านลุงหารสิมีหลายหลังจ้า เดี๋ยวสิหาบ่เจอเนาะ หรือว่าอยากติดต่อสอบถามก็สิได้ติดต่อสอบถามถูก ก็สิมีอยู่สามล็อก ล็อกที่หนึ่ง ล็อกที่สอง ล็อกที่สาม ส่วนบ้านหลังนี้คือล็อกที่สาม สามารถติดต่อได้จ้า ตามเบอร์โทรที่แนบให้เนาะจ้าเนาะ อยู่ท้ายคลิปหรือว่าอยู่ใต้คลิป สามารถคลิกชื่อคลิป ก็สังเกตใต้คลิปก็สิมีรายละเอียดของบ้านที่อยู่เบอร์โทรให้เรียบร้อยจ้า กรณีสำหรับท่านผู้ชมท่านใดอยากสอบถามรายละเอียด เพิ่มเติม มากกว่าที่ทางช่อง ได้แจ้งไปคร่าวๆเนาะจ้าเนาะก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ มาชมบ้านรอบนี้ก็บ่ลืมตลับเมตรจ้า พกตลับเมตรมานำ แล้วก็มีผู้ซอย ซอยวัด ซอยเช็กให้คร่าวๆเนาะจ้าเนาะ หม้องใดที่บ่แน่ใจบ่มั่นใจก็วัดเบิ่งลองวัดเบิ่งเพื่อที่สิได้รู้ ว่าบ้านแต่ละหลังแต่ละหลังนี่ทางร้านเพิ่นใช้ไม้ หน้าใดใช้ไม้หยังเนาะจ้าเนาะ ก็เบิ่งไปนำกันจ้า บ้านหลังนี้ก็มีขนาดหกคูณหกเมตรสี่สิบ อยู่ในราคาห้าแสนห้าหมื่นบาท บ้านก็สิเป็นบ้านยกสูงเนาะจ้าเนาะ ยกสูงสองเมตร มีทั้งเบิดเก้าต้นจ้าเสา เสามีทั้งหมดเก้าต้น มีสองห้องนอน หนึ่งห้องน้ำ มีเคาน์เตอร์อเนกประสงค์ให้ มีระเบียง ม้านั่ง ครบครันเลยจ้าบ้านหลังนี้ สำหรับบ้านยกสูงทางร้านก็สิมีเหล็กฉากยึดพื้นให้เนาะจ้าเนาะ เสาละหนึ่งตัว หรือว่า อยากได้เพิ่มก็สามารถแจ้งทางร้านได้จ้า ทางร้านก็ติดเพิ่มให้ได้ แต่ว่าก็อาจจะต้องจ่ายเพิ่มเติมเนาะจ้าเนาะ ราคาที่แจ้งไปข้างต้นของบ้านก็สิเป็นราคาพร้อมติดตั้ง สามารถอยู่ได้เลยจ้า บางคนก็สงสัยเข้ามาเนาะ ว่าราคาพร้อมติดตั้งบ่ ก็ ราคาพร้อมติดตั้งจ้า แต่ว่าเรื่องค่าขนส่ง ภาคอีสานก็สิส่งฟรีทุกจังหวัด ภาคใต้ ห้าหมื่นบาทต่อหลัง ภาคกลาง สามหมื่นบาทต่อหลัง หรือว่าภาคอื่นๆที่บ่ได้เว้าถึงก็บ่เกินห้าหมื่นบาทต่อหลังจ้า หรือว่าต่อรองคุยราคากับทางร้านได้จ้า บ่ยากทางร้านก็สบายสบายจ้า คุยง่ายง่าย สามารถคุยได้ว่าแต่คุยเนาะ ไปก็ขึ้นไปชมบนบ้านกันเลยจ้า สำหรับบันไดของบ้านหลังนี้ก็มีทั้งหมดอยู่แปดขั้น หน้าของพื้นบันไดก็เป็นหน้าแปด มีความหนาประมาณ หนึ่งจุดห้า เซนติเมตร ขึ้นมาถึงโตบ้านก็สิสังเกตเห็นโถงระเบียงกว้าง ระเบียงนี่ก็กว้างประมาณสามคูณหกเมตรสี่สิบ ฝั่งซ้ายมือก็สิเป็นสองห้องนอนเรียงกันจ้า ส่วนฝั่งขวามือนี่ก็คือระเบียงมีม้านั่งยาว ที่เห็นน่ะคือเคาน์เตอร์อเนกประสงค์จ้า เดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปเบิ่งห้องน้ำก่อนเนาะจ้าเนาะ จั่งชมห้องนอน นี่ก็คือเคาน์เตอร์อเนกประสงค์ ถัดมาก็คือห้องน้ำจ้า ห้องน้ำนี่ก็ประมาณสองคูณเมตรห้าสิบ ก็พอเข้าอยู่จ้า ก็บ่ได้น้อยเกินไปเนาะจ้าเนาะ สำหรับห้องน้ำทางร้านก็ปูพื้นสำเร็จไว้ให้ สามารถปูกระเบื้องทับได้เลยจ้า ต้องเอาไปต่อเติมเองจ้า ทางร้านบ่ได้เฮ็ดห้องน้ำให้เนาะ ก็สิเฮ็ดให้แค่นี้ ต่อไปก็ไปชมห้องนอนห้องที่หนึ่งกันเลยจ้า พนักงานกำลังวัดทดสอบเบิ่งว่าขนาด ส่ำที่ทางร้านแจ้งบ่ก็ มีขนาดสามคูณสามเมตรยี่สิบจ้า ทั้งสองห้องนี่สิมีขนาดส่ำกัน ออกแบบคือกันจ้า มีหน้าต่างอยู่สองชุด ภายในก็บุผนังเรียบร้อย พื้นก็แนบชิดสวยงามจ้า มาชมบ้านรอบนี้ก็สังเกตเห็นบ้านไปหลายหลังละจ้า ลุงหารก็ขายดี มีแต่บ้านหลังงามๆ เอาหลังใดขึ้นมาก็ ขายออกขายออกจ้า มื้อนี้ก็ตรงกับวันที่สิบสามสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้มีโอกาสมาชมบ้านลุงหาร มีเวลาว่างเนาะ ก็เลยได้มา ก็มีบ้านตอบโจทย์ผู้สูงวัยไปแล้วจ้า จังหวัดชัยภูมิ อยู่ภูเขียวจ้า ยกไปแล้วมื้อเช้านี้ ก็ดีใจนำผู้ที่ได้บ้านเนาะจ้าเนาะ ได้บ้านสวยบ้านงามไปอยู่ ก็ได้อยู่ก็ขอให้มีแต่ความสุขเนาะ ได้บ้านสวยๆไปอยู่ก็มีแต่ความสุขความเจริญ สำหรับห้องนี้ก็เป็นห้องนอนห้องที่สอง ก็ออกแบบคือกันเนาะจ้าเนาะ บ่ต่างกัน ช่องนี้ก็คือสิเป็นช่องเซอร์วิสไฟ ทางร้านยังบ่ได้ปิดเนาะจ้าเนาะ แต่ว่าก่อนส่งลูกค้าสำหรับท่านผู้ชมหรือว่าลูกค้าท่านใดต้องการก็คือเรียบร้อยทุกอย่าง สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกทุกท่านที่ให้กำลังใจและคอยติดตามด้วยดีเสมอมา แล้วก็ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้หลายๆจ้า สำหรับท่านผู้ชมท่านใดสนใจก็ตามเบอร์โทรที่แนบให้เลยเด้อจ้าเด้อ คลิปนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีจ้า บ๊ายบาย